ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองแก่งคอย ด้วยเทศบาลเมืองแก่งคอยกำหนดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลเมืองแก่งคอยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเทศบาลเมืองแก่งคอยกำหนดให้มีกรรมการชุมชน ชุมชนละเจ็ดคนโดยมีรายละเอียดคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม การเป็นกรรมการชุมชนและเอกสารหลักฐานในการสมัครดังนี้ คุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกเป็นกรรมการชุมชน หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือก สาม มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำ และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามกฎหมาย ว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ในชุมชนนั้นติดต่อจนถึงวันเลือกไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สี่ ผู้ที่จะรับเลือกเป็นกรรมการชุมชนต้องเป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ไม่เกินหนึ่งคน ลักษณะต้องห้ามมิให้บุคคลเป็นกรรมการชุมชน หนึ่ง ติดยาเสพติดให้โทษ สอง วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบ สาม ภิกษุสามเณรนักพจน์ หรือนักบวช สี่ ต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุก และถูกคุมขังโดยหมายศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ห้า เคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีนับถึงวันเลือกเว้นแต่ในความผิด อันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ หก เป็นผู้พ้นหรือถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการของผู้บริหารท้องถิ่นข้าราชการประจำพนักงานเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ หรือของรัฐวิสาหกิจ หรือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะเหตุทุจริต ซึ่งมีเอกสารและหลักฐานในการสมัครดังนี้ หนึ่ง รูปถ่ายขนาดสองนิ้วจำนวนสามรูป สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งฉบับ สาม สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งฉบับ สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง ของผู้รับรองจำนวนสองคนคนละหนึ่งฉบับ ห้า สำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องของผู้รับรองจำนวนสองคน คนละหนึ่งฉบับ กำหนดยื่นใบสมัครและเอกสารหลักฐานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันและเวลาราชการ ณ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแก่งคอย โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก่งคอย ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองแก่งคอย Facebook กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแก่งคอย หรือรับใบสมัครโดยตรงที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแก่งคอยได้ในวันสมัคร